ท่านสวัสดีทุกคนนะครับที่ทางช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับวันนี้ ก็มีในส่วนของตัวสูตรเนี่ยนะครับวันนี้แน่นอนแล้วนะครับวันนี้จะเป็นในส่วนของสูตรที่ทำการคัดให้นะครับ เป็นคัดในส่วนของตัวบน ล่างนะครับสี่ชุดเพื่อที่จะได้นำข้อมูลตรงนี้นะครับให้กับสมาชิกลองพิจารณาดูว่าสี่ชุดนี้เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างและก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ หวยในกรณีสี่ชุดเน้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นเลขชุดลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับให้เน้น เน้นล่างดีกว่าเนาะ แม้ว่าเราจะเห็นเป็นบนในงวดแรกเนี่ยนะครับส่วนจะเป็นยังไงนั้นสูตรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับเอาละครับอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาได้ทาง แอด เอ พี นะครับผมสี่ห้าหก เพื่อที่จะพูดคุยกับ Apple ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอลงหวยลาวอีกแล้วนะครับใครอยากได้หวยลาวแบบฟรีสามารถที่จะแอดเข้ามาได้นะครับทางแอดไลน์นะครับ แอด เอ พี สี่ห้าหกนะครับ มาผมสี่ชุดเน้นเนี่ยเป็นหวยที่ทำการ Apple คิดว่าน่าจะเป็นชุด หาลอตเตอรี่นะครับอย่างงวดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ หวยสี่ชุดนี้นะครับเป็นการคำนวณส่วนของตัวเลขนะครับเราจะใช้เฉพาะ หลักของรางวัลนะครับ รางวัลที่ว่านี้ก็คือจะเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นเลขสามตัวตรงแล้วก็สองตัวท้ายสองตัวล่างนั่นเองนะครับ หลักสิบผมใช้ตัวเลขก็คือหลักร้อยบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็ใช้ บวกกับหลักสิบ ล่างสองครั้งนะครับอย่างเช่นห้าห้าสิบ สิบบวกหกสิบหกนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นหนึ่งแต้มทีนี้ส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับผมใช้หลักหน่วยบนบวกหนึ่ง นะครับเพิ่มหนึ่งแต้มมันก็จะได้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ชุดเอาละครับงวดแรกเข้าบนทีนี้ไปดูงวดที่สองครับ งวดที่สองก็ยังคำนวณเหมือนเดิมนะครับสองบวกหกเป็นแปดนะครับ แปด เก้าแล้วก็ในส่วนของตัว หลักหน่วยนะครับ สี่บวกหนึ่งคงที่เนี่ยนะครับเป็นห้า เป็นหก นะครับหวยก็จะได้นะครับสี่ชุดที่ แปด ห้า แปด หกนะครับ เก้า ห้ากับเก้า หกนะครับใครที่เจอชุดนี้เนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นการคำนวณที่ง่ายและก็น่าจะมาจริงนะครับงวดที่สองเราได้ตัวไหนครับออก แปด ห้านะครับเห็นไหมครับ ด้านนี้เข้ามาล่างแล้วครับผม บนงวดที่หนึ่งล่างงวดที่สองไปลุ้นต่องวดที่สามนะครับ สูตรนี้นะครับกำลังเดินดีนะครับ สี่บวกหกเนี่ยนะครับเป็นสิบนะครับเราใส่เลขศูนย์หลักหน่วยเพิ่มหนึ่งแต้ม นะครับแล้วก็สี่บวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นห้าเป็นหก นะครับเราก็จับชุดนะครับสี่ชุดที่ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับ หนึ่ง ห้า กับหนึ่ง หก หวยเราก็ได้สี่ชุดนะครับเห็นไหมครับก็เป็นงวดที่สาม สำหรับผลที่ได้นะครับคือออก ออกอะไรเอ่ยออกศูนย์ หกนะครับเห็นไหมครับ เราก็ยังเข้าตำแหน่งของเลขเนี่ยนะครับคือเลขล่าง นะครับผมถึงบอกว่าสามงวดติดๆเนี่ยนะครับเรา เข้าล่างสองบนหนึ่งฉะนั้นนะครับ ไปลุ้นต่องวดที่สี่โอ้โหต้องสองสี่งวดเลยนะครับจะเป็นบนหรือเป็นล่างเราจะได้รู้เลยว่าหวยจะต้องเน้นตัวไหนครับ หกบวกศูนย์นะครับได้หกใส่หกครับ เพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ด เห็นไหมครับ หลักหน่วย หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ดเป็นแปดเอาละครับ ก็พอจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าหวยนี้นะครับจะมาล่าง นะครับหกเจ็ด หกแปดนะครับ เจ็ดเจ็ดกับ เจ็ดแปด อันนี้นะครับเราชัดเจนเลยนะเข้าตำแหน่งของตัวเลขเนี่ยนะครับคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นล่างสรุปแล้วนะครับหวยเนี่ยนะครับไปไล่ดูได้เลย นะครับบน หนึ่งงวดล่าง สองงวดล่างอีกสามงวดแล้วก็ล่างอีกสี่งวดนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เอาละ ฉะนั้นนะครับไปลุ้นนะครับชุดนี้ผมต้องบอกว่าผมอยากจะให้ทุกคนหาลอตเตอรี่ไว้นะครับไม่ว่าจะอะไรจะออกมาตัวไหนนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับให้เน้น ล่าง นะครับเป็นหวยสี่ชุดหาล็อตดูนะครับ ไปดูหลักสิบนะครับ เอาแล้วนะครับศูนย์มาอีกแล้วครับผม หกบวกหก นะครับหกบวกหกเป็นสิบสองนะครับ ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ส่วนหลักหน่วยของเราก็คือแปด นะครับบวกหนึ่งเป็นเก้า เป็นสิบเอาแล้วครับ นี่ต้องบอกเลยว่านะครับหวยเนี่ย มาในรูปแบบนี้ผมว่าเนี่ยนะครับมีโอกาสหรือมีเปอร์เซ็นต์นะครับหรือไม่นะครับสองเก้า สองศูนย์ สามเก้ากับสาม ศูนย์เห็นไหมครับตัวเก่ามานะครับตำแหน่งของหลักหน่วยมีโอกาสลุ้นเหมือนกันเนาะนะครับมีโอกาสลุ้นเหมือนกันแสดงว่าตัวหลักหน่วยเนี่ยสำคัญเลยนะมันมีโอกาสที่จะมาบ่อยนะครับ ไม่บนก็ล่างนะครับ คือถ้าตามสถิติเนี่ยนะครับ เราไปลุ้นในส่วนของตัวเลขเด่นเนี่ยนะครับอย่างเช่นเด่นห้าหกสามนี่ก็ตมามันก็จะติดทั้งบนทั้งล่างเลยทั้งสามทั้งหก อย่างเช่นงวดนี้เหมือนกันนะครับหก แปด เจ็ด ก็ติดทั้งแปดทั้งเจ็ด นะครับ ต่อมาก็จะได้สอง สอง เจ็ดนี่แหละนะครับสอง สอง เจ็ดเราก็นี่มันจะหลุดไปแค่งวดเดียว นะครับสอง สอง เจ็ดทีนี้ นะครับสาม แปด แปดนะครับเราก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยทีนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าสามศูนย์เก้าเรายังติดสามเก้าศูนย์อยู่ตัวเด่นแสดงว่าชุดนี้มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเอาละครับวันนี้แนวทางวันนี้นะครับเป็นแนวทางสี่ชุด นะครับสี่ชุดคัดบอกไว้เลยสี่คัดเน้นเนาะเป็นเลขบนล่างฉะนั้นถูกอกถูกใจสมาชิกก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครที่ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นเลขสามตัวบนที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับฉะนั้นอย่าลืมนะครับลองหาล็อตดูแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดสองตัวนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่อยากจะได้ หวยลาวนะครับอย่าลืมนะครับเราแอดไลน์มาพูดคุยกับ Apple ได้ทาง แอท เอ พี สี่หก นะครับฝากไปด้วยนะครับผมนะผมจะได้ตอบที่นี่ที่เดียวนะครับเอาละครับจบจากคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะหาล็อตกันไว้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ